สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุ้มเพชรพนาไพร ที่นี่คือศูนย์รวมเรื่องไก่ชนที่คุณต้องไม่พลาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกสีขนไก่พม่าเก่งๆ ยอดนิยม สีเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือเครื่องการันตีที่คนในวงการไก่ชนให้การยอมรับ เรามาดูกันเลยครับว่า สีขนไก่ชนพม่าที่พบได้บ่อย และเป็นที่ต้องการ จะมีกี่สีและมีสีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เริ่มต้นที่สีแรก สีที่ขาดไม่ได้ นั่นคือตระกูลไก่พม่าสีสาครับ ไม่ว่าจะเป็น สีสาขาว ที่โดดเด่นสะดุดตา สีสาดำที่ดูเข้มขลังดุดัน หรือจะเป็นสีสาเหลืองที่มาพร้อมความสง่างามดังทองคำตระกูลสีสาต้องมีติดซุ้มไว้เลย
ต่อมาคือตระกูลสีแห่งความร้อนแรง ไก่พม่าสีกรด เรามีตั้งแต่สีกรดแดงที่สีแดงเข้มจัดจ้าน ถ้าเข้มขึ้นอีกนิดจนเกือบดำต้องยกให้สีกรดดู นี่คือความเข้มขลังที่ซ่อนเร้น และถ้าใครชอบความหรูหราต้องสีกรดเหลือง สีเหลืองทองอารามจับตา สีกรดนี่แหละครับ คือสีแห่งนักสู้ที่แท้จริง
มาถึงกลุ่มสีที่แฝงด้วยความลึกลับและชั้นเชิง ไก่พม่าสีเทาหางดำ สีเทาเย็นตาที่มาพร้อมหางสีดำขลับ ดูสุขุมนุ่มลึก และสีเขียวหางดำที่ตัวเป็นสีเขียวเข้มราวกับนิลดำ ผสมผสานกับหางสีดำสนิท บอกได้คำเดียวว่า สวยงามและอันตราย
และปิดท้ายด้วยสีที่ร้อนแรงที่สุดในวงการ นั่นคือไก่พม่าสีนกแดง สีแดงสดใสราวกับเปลวเพลิง ใครเห็นเป็นต้องยอมรับในความโดดเด่นของเขา
เห็นไหมครับว่า ไก่พม่าไม่ได้มีแค่สีเดียว แต่ทุกสีที่กล่าวมาล้วนเป็นสีที่ถูกยอมรับ และเป็นที่ต้องการในตลาดไก่ชนทั้งสิ้น แล้วไก่พม่าตัวเก่งของคุณเป็นสีอะไรกันบ้างครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องซุ้มเพชรพนาไพรไว้ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวในวงการไก่ชน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ